ใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไป แกแล้วกันฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox วันนี้เราจะไปเล่นเกมที่สุดหลอนมากเลย มันเหมือนที่เป็นเก้าอี้ดนตรีทุกคน มันจะคัดผู้เล่นไปทั้งหมด สิบหก คน แล้วเอาไปนั่งที่เก้าอี้ จากนั้นมันก็จะสุ่ม แล้วก็ กำจัดออกทีละคนทีละคน คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะอยู่รอด ตื่นเต้นมากเลยทุกคน พี่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่น ถ้ายังไม่เคยเล่น มาดูพี่เล่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นตามนะทุกคน รับรองว่าหลอนมากเลยทุกคน ไปกันเลย ก่อนอื่นเราต้องมาเลือกแผนที่ก่อน เสียงส่วนมาก จะเอาแผนที่ไหนเราก็เลือกกันไปเลยทุกคน มาดูว่าเราจะได้แผนที่ไหน รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็มาครบทั้ง สิบหก คนแล้ว มาดูว่าหน้าตาของเกมนี้จะเป็นยังไง นี่แน่ นี่แหละทุกคน มันจะมีไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวตลก มันจะนั่งอยู่บนโต๊ะ แล้วมันก็จะหมุนไปหมุนมา สุ่มเราว่าเราจะได้ไปต่อหรือไม่ มันจะแจกไพ่เรามา ซึ่งไพ่ที่มันแจกมาก็มีทั้งดีและไม่ดี ถ้าคนได้ดีก็ดีไป นั่นไง เห็นไหม เพื่อนเราโดนเผาไปแล้ว แต่เขารอดเพราะว่าเขามีไพ่ดี จากนั้นมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เอ้ย อย่ามาทางนี้นะ อย่ามาทางนี้นะ ระวังนะทุกคน มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มหมุนแล้ว มันเริ่มหมุนแล้ว
ฮ่าฮ่าใครจะเป็นรายต่อไป แกแล้วกันฮ่าฮ่าอยู่นิ่งๆนะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทุกคน โอ้โห เพื่อนเราโดนหรือยัง ยัง ยังไม่มีคนเป็นไร เอ้ย โดนแล้วทุกคน โอ้โห มันทิ้งปืนให้อีกฝั่งหนึ่งยิงอีกฝั่งหนึ่ง โหดมากเลย ไอ้เจ้า ตุ๊กตาโจ๊กเกอร์ผี แล้วมันก็หมุนไปเรื่อยๆ
ฮ่าฮ่าลายต่อไป เอาระเบิดไปแล้วกัน เฮ้ย อย่าโยนมาทางนี้นะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่าโยนมานะ ว้ายโยนมาแล้ว ไปไปเอาได้ได้
โอ้โห โอ้โห เกือบไปแล้วทุกคน ดีนะที่เราโยนออกทัน ไปโดนเพื่อนเราที่อยู่ข้างๆ ตุยเย่แล้วทุกคน โอ้โห ดีที่เรารอด
รอบต่อไป ระวังให้ดี ฮ่าฮ่าใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไป
เอ้ย มันหันมาที่เรา เรา เราเลือกตัวนี้แล้วกัน ให้เราเลือกไพ่ เอ้า เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
โอ้ โอ้ ดีทุกคน เราจึงได้ เราเลือกได้ไพ่ที่มีเกราะป้องกัน โอ้ เกือบไปแล้ว
ฮ่าฮ่าลายต่อไป เตรียมตัวให้ดี
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ระเบิดไปอีกแล้ว เฮ้ย อย่ามานะ อย่ามาตรงนี้นะ ไม่นะ ไม่เอา ไม่เอา อ้า โอ้โห เพื่อนเราตุยเย่ไปอีกแล้ว ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันโหดมากเลย
ฮ่าฮ่าข้าจะรีบกำจัดออกเดี๋ยวนี้แหละออกไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห มันเริ่มยิงออกไปทีละคนทีละคนแล้วทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะ มันโยนอะไรโยนปืนให้อย่ามานะเพื่อนนะไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะเฮ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
ฮ่าฮ่าคุณทำได้ดีมากฮ่าฮ่าเอารางวัลไป เยี่ยมมากเลยคนแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดเอาระเบิดไป
ไอ้ยโยนระเบิดเลยเอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วทุกคนเอ้ยอย่ามานะอย่ามาตรงนี้นะไม่เอานะ เอ้ยเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
ฮ่าฮ่าดีมากคนที่เร็วเท่านั้นที่จะอยู่รอดต่อไปก็ไหนแล้วกันฮ่าฮ่า เฮ้ยใกล้จะหมดแล้วเตรียมตัวให้ดีทุกคน รางวัลใหญ่กำลังจะมา
เฮ้ย เราปลอดภัย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งชะล่าใจมันหมุนมาทางเราแล้วอย่าหยุดนะหมุนไปเอ้ยเอ้ยโอ้โห
ฮ่าฮ่าข้าจะรีบกำจัดพวกแกออกทีละคนทีละคนให้เหลือหนึ่งคนแล้วข้าจะให้รางวัลที่สวยงามฮ่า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 
เฮ้ย เออไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่าทุกคนเราเราโหวตฆ่าคนเดียว ตอนนี้ มันโยนปืนให้แล้วอย่ามาทางนี้นะเพื่อนนะไม่เอานะไม่เอาไม่เอานะเอ้ยเราให้เรายิงยิง ปืนไม่มีลูกโอ้โหมันสุ่มไปเรื่อย โอ้โหถ้ากระสุนเอ้ย เอ้ย ไม่นะ เรียบร้อยมันโยนปืนให้เรายิงกันเองถ้ากระสุนไปแตกที่ใครคนนั้นก็ซวยไปเฮ้ยตอนนี้ เอ้ย โดนไปอีกแล้วหนึ่งโอ้โหต้องระวังแล้วตอนนี้เหลือห้าคนเอ้ยไม่เอานะเฮ้ยยิงโอ้โอ้ไม่นะเพื่อนขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเกมขอโทษแล้วกันโอ้โห
ดีมากแกทำได้ดีมากมันต้องอย่างนี้สิฮ่าฮ่า
เฮ้ยเราลองใช้การ์ดดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย การ์ดคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ย ไม่นะ เฮ้ย อ้า โอ้โห เราโดนฆ่าแล้วทุกคนโอ้โห ตอนนี้เหลืออยู่สามคนเรามาลุ้นแล้วกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งอือไปอีกแล้วหนึ่ง
ฮ่าฮ่าตอนนี้เหลือผู้เล่นแค่สองคนมาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีฮ่าฮ่าฮ่า แกแล้วกันเอาไปโอ้โหมีโล่ป้องกันอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยมันเฟี้ยงดาบใส่เพื่อนเราแต่เพื่อนเรามีโล่ป้องกันเฮ้ยเฮ้ยมาตัวนี้อีกแล้ว
ฮ่าฮ่าแกแล้วกัน ฮ่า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  แก
เฮ้ยอะไรอ่ะ มีโล่อ๋อคนนี้ก็มีโล่เหมือนกัน เขาได้ไพ่ที่มีโล่ จากนั้นก็โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
ฮ่าฮ่าดีมาก แกทำได้ดีมาก รับรางวัลไป ฮ่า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 
เป็นเกมที่สนุกมากเลยทุกคน ถ้าใครเคยเล่นก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้พี่ Pa oo ลาไปก่อน สวัสดีครับ